สวัสดีค่ะ พบกับครูนันทางช่องเสียงธรรมจากครูนันอีกแล้วนะคะ เนื้อหาที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของปัจจัยตัวที่8นะคะของวงจรปฏิจจสมุปบาทนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของตัณหานะคะ ตัณหาก็มีปัจจัยมาจากเวทนานะคะ เรื่องราวของเวทนาครูนันได้นำเสนอไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นการทำความรู้จักทำความเข้าใจกับเรื่องราวของตัณหา ว่าตัณหามันคืออะไร มันตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ ตัณหาแปลว่าความอยากนะคะ เป็นธรรมที่อยู่ตรงข้ามกับปัญญานะคะ เหมือนความมืดอยู่ตรงข้ามกับแสงสว่างนะคะ ที่ใดมีแสงสว่างที่นั่นย่อมไม่มีความมืด ที่ใดมีความมืดที่นั่นย่อมไม่มีแสงสว่างนะคะ มีปัญญาอยู่ที่ใดนะคะ ย่อมไม่มีตัณหาอยู่ที่นั้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงต้องมาทำความรู้จักนะคะ กับตัณหากันนะคะ เพื่อให้รู้จักอัตลักษณ์นะคะ ลักษณะของเขาให้แจ่มแจ้งชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเกิดปัญญาในการที่จะละตัณหานั้นได้นะคะ สิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ในเรื่องของตัณหาก็คือในเรื่องของการแปลนะคะคำแปลที่ผิดพลาดนะคะ มันก็จะทำให้ความเข้าใจหรือการศึกษาในเรื่องราวของตัณหาเนี่ยผิดพลาดไปนะคะ พอไปแปลว่าตัณหา คือความทะยานอยากนะคะ ความหมายก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากความเป็นจริงนะคะคำว่าตัณหานะคะ ความหมายก็ยังคงเป็นกลางๆเหมือนกับคำว่ากรรมนี่แหละนะคะ คือยังเป็นเพียงความคิดอยากเฉยๆนะคะ ยังไม่ถูกระบุไปว่าเป็นความอยากฝ่ายไหนนะคะ เป็นความอยากที่เป็นกามตัณหา เป็นความอยากที่เป็นภวตัณหา เป็นความอยากที่เป็นวิภวตัณหานะคะ แต่พอมีคนไปให้ความหมายว่า ถ้าอยากได้อะไรดีๆ เรียกว่าฉันทะ ถ้าอยากได้อะไรไม่ดี เรียกว่าตัณหา มันก็เลยทำให้ เป็นการปิดประตูนะคะ ในการที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องราวของความคิดกันนะคะ เพื่อรู้จักตัณหาตามความเป็นจริงนะคะ พอเราไปเข้าใจในความหมายของตัณหาผิดๆไปนะคะ มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับคนตาเหล่ <laughs> เหมือนของคนตาเหล่คือมองตัณหาเป็นผู้ร้ายไป ทั้งที่บางบทบาทแล้วนะคะตัณหาก็เป็นพระเอกก็มีนะคะอย่างเช่นอยากจะทำความดีอยากสร้างโรงพยาบาลอยากสงเคราะห์คนยากไร้หรืออยากจะบรรลุธรรมอยากจะไปนิพพานเป็นต้นนะคะสิ่งที่จะต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะก็คือการแบ่งความคิดออกเป็นสองอย่างคือตัณหากับฉันทะเป็นการแบ่งที่ผิดพลาดนะคะเพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนนะคะในปฐมพุทธภาษิตว่า เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างผู้ปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป นี่แน่นายช่างผู้ปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจักทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา จากพุทธพจน์บทนี้นะคะเป็นที่ชัดเจนเลยว่าท่านไม่ได้ตรัสแยกตัณหาออกเป็นสองอย่างว่าตัณหาเป็นผู้สร้างภพทุคติฉันทะเป็นผู้สร้างภพสุคตินะคะแต่ท่านบอกว่าตัณหาเป็นผู้สร้างภพทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสุคติหรือทุคตินะคะล้วนเป็นผลงานของตัณหาทั้งนั้นนะคะ เหมือนกับคำว่ากรรมนะคะคำว่ากรรมก็เป็นคำกลางๆนะคะเป็นคำกลางๆตัณหาก็เป็นคำกลางๆนะคะ ถ้าจะเปรียบคำว่าตัณหาหรือกรรมนะคะเหมือนดารานักแสดงนะคะเขาแค่ชื่อว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งเท่านั้นนะคะยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาแสดงบทบาทใดเป็นพระเอกหรือเป็นผู้ร้ายนะคะต่อเมื่อเขาได้รับบทบาทนะคะเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะเมื่อนั้นเขาจึงได้ชื่อว่าเป็นพระเอกนะคะต่อเมื่อเขาได้รับบทบาทเป็นอันธพาลทำร้ายผู้อื่นนะคะเมื่อนั้นเขาจึงได้ชื่อว่าเป็นตัวร้ายนะคะหรือเมื่อเขาได้แสดงรับบทเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้การแสดงหรือเรื่องราวนั้นสมบูรณ์ขึ้นนะคะเมื่อนั้นเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นดาราตัวประกอบนะคะคำว่าตัณหาก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะถ้าเมื่อใด ตัณหาจับคู่มากับกุศลนะคะ เมื่อนั้นตัณหาก็เป็นฝ่ายดีที่โลกยกย่องนะคะ แต่ถ้าเมื่อใดนะคะ ตัณหาจับคู่มากับอกุศลนะคะ เมื่อนั้นตัณหาก็เป็นตัวร้ายที่โลกติเตียนนะคะ เมื่อกล่าวโดยสรุปนะคะ แล้วก็เพื่อความเข้าใจง่ายและก็ถูกต้องนะคะ จึงแยกตัณหาออกเป็น2ประเภทนะคะ คือตัณหาที่เป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานนะคะ เรารู้จักกันดีในชื่อของตัณหา6นะคะ และตัณหาผู้สร้างภพสร้างทุกข์นะคะ เรารู้จักกันดีในชื่อตัณหา3ตัณหา3ก็คือกามตัณหาภาวะตัณหาและวิภาวะตัณหานั่นเอง แต่ในคลิปนี้นะคะจะได้กล่าวเฉพาะตัณหาที่เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานนะคะ ส่วนตัณหาที่เป็นผู้สร้างภพหรือตัณหา3นั้นจะ พูดถึงในคลิปต่อๆไปนะคะ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสถึงตัณหาและเหตุเกิดของตัณหาไว้ดังนี้นะคะ ตัณหานี้ใด อันเป็นเหตุเกิดในภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัดยินดี เพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์นั้นๆ คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ก็ตัณหานี้นั่นแล เมื่อเกิด เกิดที่ใด เมื่อตั้งอยู่ ตั้งอยู่ที่ไหน ปิยรูปสาตรูปใด มีอยู่ในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ปิยรูปสาตรูปนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ปิยรูปสาตรูปนี้ ก็อะไรเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นที่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นี้ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์นี้ การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรู้รส การรู้สัมผัส และการนึกคิด เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นที่การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรู้รส การรู้สัมผัส และการนึกคิด เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรู้รส การรู้สัมผัส และการนึกคิด ตามองเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นรู้รส กายได้สัมผัส ใจนึกคิด เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นที่ตามองเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นรู้รส กายได้สัมผัส และใจนึกคิด เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ตามองเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นรู้รส กายได้สัมผัส และใจนึกคิด ความรู้สึกเมื่อตามองเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัส และใจนึกคิด เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นที่ความรู้สึก เมื่อตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ความรู้สึก เมื่อตามองเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัส และใจนึกคิด รูปที่จำได้ เสียงที่จำได้ รสที่จำได้ กลิ่นที่จำได้ กายสัมผัสที่จำได้ และสิ่งที่ใจจำได้ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รูปที่จำได้ เสียงที่จำได้ กลิ่นที่จำได้ รสที่จำได้ กายสัมผัสที่จำได้ และสิ่งที่ใจจำได้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รูปที่จำได้ เสียงที่จำได้ กลิ่นที่จำได้ รสที่จำได้ กายสัมผัสที่จำได้ และสิ่งที่ใจจำได้นี้ รูปที่จำนง เสียงที่จำนง กลิ่นที่จำนง รสที่จำนง สัมผัสที่จำนง ความคิดที่จำนง เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่รูปที่จำนง เสียงที่จำนง กลิ่นที่จำนง รสที่จำนง สัมผัสที่จำนง ความคิดที่จำนง ตัณหานี้เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รูปที่จำนง เสียงที่จำนง กลิ่นที่จำนง รสที่จำนง สัมผัสที่จำนง ความคิดที่จำนง รูปอันน่าใคร่ เสียงอันน่าใคร่ กลิ่นอันน่าใคร่ รสอันน่าใคร่ สัมผัสอันน่าใคร่ ความคิดอันน่าใคร่ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ รูปอันน่าใคร่ เสียงอันน่าใคร่ กลิ่นอันน่าใคร่ รสอันน่าใคร่ สัมผัสอันน่าใคร่ ความคิดอันน่าใคร่ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รูปอันน่าใคร่ เสียงอันน่าใคร่ กลิ่นอันน่าใคร่ รสอันน่าใคร่ สัมผัสอันน่าใคร่ ความคิดอันน่าใคร่ รูปที่นึกถึง เสียงที่นึกถึง กลิ่นที่นึกถึง รสที่นึกถึง สัมผัสที่นึกถึง ความคิดที่นึกถึง เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ รูปที่นึกถึง เสียงที่นึกถึง กลิ่นที่นึกถึง รสที่นึกถึง สัมผัสที่นึกถึง ความคิดที่นึกถึง เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ รูปที่นึกถึง เสียงที่นึกถึง กลิ่นที่นึกถึง รสที่นึกถึง สัมผัสที่นึกถึง ความคิดที่นึกถึง รูปที่ครวญหา เสียงที่ครวญหา กลิ่นที่ครวญหา รสที่ครวญหา สัมผัสที่ครวญหา อารมณ์ที่ครวญหา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รูปที่ครวญหา เสียงที่ครวญหา กลิ่นที่ครวญหา รสที่ครวญหา สัมผัสที่ครวญหา อารมณ์ที่ครวญหา เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รูปที่ครวญหา เสียงที่ครวญหา กลิ่นที่ครวญหา รสที่ครวญหา สัมผัสที่ครวญหา อารมณ์ที่ครวญหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทาน ความยึดมั่นได้อย่างไรนะคะ ถ้าเข้าใจปฏิจจสมุปบาทตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าธรรมอย่างหนึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดธรรมอย่างหนึ่งตลอดสายนะคะ ตั้งแต่อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิด สังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานนะคะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ ว่าทำไมท่านถึงใช้คำว่าอุปาทานนะคะ ซึ่งแปลว่าความยึดมั่นนะคะ นั่นย่อมแสดงว่าความยึดนั้นน่ะเป็นความยึดที่มั่นคงมาก มั่นคงชนิดที่ว่าแม้ตายก็ยังไม่ยอมปล่อยนะคะ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่าเรายึดแบบไม่ยอมปล่อยมานานนับอสงไขยนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วนะคะ เพราะถ้าเรายอมปล่อยนะคะ สิ่งที่เรายึดมั่นลงได้เนี่ย เราก็คงไม่ต้องมาเกิดในกามโลกนี้อีกแล้วนะคะ เพราะอวิชชานะคะ ความไม่รู้แจ้งว่า ทุกสรรพสิ่งนะคะ ล้วนไม่เที่ยง ล้วนเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตานะคะ เมื่ออายตนะภายในนะคะ ได้ผัสสะกับอายตนะภายนอกอันเป็นกามคุณทั้ง5นะคะ แล้วเกิดเป็นความสุขนะคะ จิตก็จะพอใจยินดีในความสุขเวทนานั้นนะคะ ความสุขจากกามนะคะ ท่านเปรียบเหมือนการดื่มน้ำเค็มนะคะ ยิ่งดื่มยิ่งกระหายนะคะ เป็นความสุขที่ไม่มีวันพอนะคะ พอได้ เสวยสุขจากกามนะคะก็จะยึดมั่นในกามนะคะยึดแล้วก็อยากได้อีกและยิ่งอยากได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ เมื่อเราได้เสวยสุขเวทนาจากกามนะคะแล้วมีความสุขความพอใจน้อยนะคะความยึดมั่นในกามก็จะมีน้อยนะคะ แต่ถ้าเมื่อใดนะคะได้เสวยสุขเวทนาอันเกิดจากกามแล้วมีความสุขมากมีความพอใจมากความยึดมั่นในกามนั้นก็จะมีมากขึ้นด้วยนะคะความอยากในกามก็จะมากขึ้นดุจเงาตามตัวนะคะธรรมชาติของสัตว์ผู้มีอวิชชาทั้งหลายนะคะเมื่อมีความสุขเกิดจากสิ่งใดนะคะก็จะยึดมั่นในสิ่งนั้นนะคะเมื่อความสุขเกิดจากกามคุณทั้ง5นะคะสัตว์จึงมีความยึดมั่นในกามคุณทั้ง5นะคะเป็นแหล่งความสุขของตนนะคะ ดังนั้นนะคะเหตุเกิดของตัณหาจึงมี6อย่างดังนี้คือนะคะ 1. รูปตัณหา ก็คือตัณหาที่เกิดเพราะอาศัยรูปนั่นเองนะคะ 2. สัททตัณหาก็คือตัณหาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยเสียง 3. คันธตัณหา ก็คือตัณหาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกลิ่นนะคะ 4. รสตัณหา ก็คือตัณหาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยรส 5. โผฏฐัพพตัณหา ก็คือตัณหาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยการสัมผัสทางกายนะคะ 6. ธรรมตัณหาก็คือตัณหาที่เกิดขึ้นเพราะความคิดนะคะ ตัณหา6นะคะหรือตัณหาที่เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานนะคะท่านหมายเอาปิยรูปสาตรูปนะคะ ก็คือสภาวะที่น่ารักน่าชื่นใจนะคะในส่วนที่เป็นอิทธารมณ์นะคะซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งตัณหาปิยรูปสาตรูปอันเป็นอายตนะภายนอกอันได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์นะคะเป็นปัจจัยให้เกิดกามุปาทานนะคะก็คือความยึดมั่นในกามนะคะ และปิยรูปสาตรูปอันเป็นอายตนะภายในอันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจนะคะ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดอัตวาทุปาทานนะคะก็คือความยึดมั่นในอัตตาตัวตนนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของตัณหานะคะเหตุเกิดแห่งตัณหาที่ตั้งแห่งตัณหาและ ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นได้อย่างไรนะคะในเรื่องราวของอุปาทานนะคะครูนันขอยกไป นำเสนอในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูนันขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ